เชื่อไหมว่าแอปจองโรงแรมระดับโลกอย่าง Agoda ที่มีมูลค่าหลักแสนล้าน ที่จริงแล้วเริ่มจากร้านจักรยานเสือภูเขาที่ภูเก็ต แต่ตอนนี้เติบโตถึงขนาดกำลังย้ายออฟฟิศใหม่เหมาทั้ง เจ็ด ชั้นของตึกวันแบงคอกเลยค่ะ นี่คือเรื่องราวของ Agoda จากภูเก็ตสู่แพลตฟอร์มท่องเที่ยวที่โลกใช้ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ไมเคิลเคนนี่ชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ชอบท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ เขาย้ายมาอยู่ภูเก็ตแล้วเปิดบริษัททัวร์เล็กๆ ชื่อ Tropical Trails ให้บริการทัวร์จักรยานเสือภูเขาแบบบ้านๆ แต่แล้วโลกก็เปลี่ยนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ยุค ดอทคอม กำเนิดขึ้น อินเทอร์เน็ตเริ่มเข้าถึงทุกบ้าน เคนนี่มองเห็นช่องว่างว่าการจองโรงแรมตอนนั้นยากมาก คือต้องหาจากสมุดหน้าเหลือง เขาเลยคิดทำเว็บไซต์รวมโรงแรมที่เดียวจบ ให้คนไปเลือกกันเองเลยว่าอยากจะพักที่ไหน เกิดเว็บ planet holiday dot com ที่เป็นตัวกลางให้โรงแรมทั่วเอเชียมาลงโปรโมทและจองผ่านเน็ต ถือว่าเป็นเจ้าแรก ๆ ของไทยที่ทำโมเดล โอ ที เอ แบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันนั่นเองค่ะ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงที่ปี สองพันหนึ่ง เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ที่พังทั้งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เคนนี่ถูกบีบให้ย้ายบริษัทเข้ากรุงเทพ เพื่อหาคนเก่งและโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่า จนปี สองพันสาม เขาเปิดเว็บใหม่ ให้เว็บไซต์ท่องเที่ยวอื่นๆ เอาระบบจองไปใช้ มีลูกค้ากว่า หนึ่งพัน เว็บไซต์ในเอเชีย ก่อนจะจับมือกับเพื่อนสายไอทีรวม สอง เว็บเข้าด้วยกัน เกิดเป็นบริษัทใหม่ชื่อ Agoda ค่ะ ต่อมาก็ย้ายสำนักงานใหญ่ไปสิงคโปร์ เนื่องจากระบบธุรกิจทันสมัย และเข้าถึงนักลงทุนทั่วโลกได้ง่ายกว่า ปี สองพันห้า Agoda เปิดตัวอย่างเป็นทางการและกลายเป็นดาวเด่น จน Booking Holding ยักษ์ใหญ่ โอ ที เอ ของโลกเข้าซื้อกิจการ โดยราคาที่ทุกวันนี้ถือว่าถูกมาก เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ค่ะ ปัจจุบัน Agoda กำลังโตแบบสุดทาง มีพนักงานไปแล้วกว่า เจ็ดพัน คน เฉพาะที่ไทย สี่พัน คน มีบริการครอบคลุมไปกว่า สองร้อย ประเทศ มีบ้านและโรงแรมในระบบกว่า สี่จุดห้า ล้านแห่ง กลายเป็นแพลตฟอร์มจองที่พักระดับโลก มีมูลค่าธุรกิจกว่าแสนล้าน และยังโตแบบไม่หยุด โดยมีกรุงเทพเป็นฐานปฏิบัติการหลักของพนักงานกว่า สี่พัน คนนั่นเองค่ะ